สวัสดีเจ้า วันนี้นุ้งหนิ่งจะมายำผักเหนือๆ กันนะเจ้า โอ้ย พูดบ่จ้าง <laughs> วันนี้นะคะ นุ้งหนิ่งสาวใต้นะคะ จะมายำผักเหนือๆ ที่เขาเรียกว่าผักเฮือด หรือผักฮี้ หรือบางคนจะเรียกว่าผักเลียบก็ได้นะคะ ซึ่งมันชื่อเยอะมากค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะทำยำวิธีไหนยังไง และประโยชน์ของผักนี้มีอะไรบ้าง ซึ่งนุ้งหนิ่งมาอยู่เชียงรายได้ 3 ปีเนี่ย ก็จะได้เห็นอันเนี้ยทุกปีเลยค่ะ ปีนี้เช่นกันค่ะ อันนี้แม่บ้านก็เอามาฝากนะคะ ซึ่งเขาเอาแบบสดมาให้อะนะคะ ทีเนี้ย อันนี้นุ้งหนิ่งต้มแล้วนะคะ ใช้การต้มค่ะ ต้มมันก็จะเนี่ย มันจะนิ่มแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบเปรี้ยวๆ อะค่ะ แต่ใบข้างในสีเขียวๆ มันจะฝาด แต่ข้างนอกที่มันหุ้มเนี่ย สีแดงๆ แบบนี้ค่ะ มันจะเปรี้ยวหน่อยนึงนะคะ รสชาติก็คล้ายๆ ยอดชะมวงของทางใต้อะค่ะ ทีเนี้ยนุ้งหนิ่งก็ทำไม่เป็นหรอกนะคะ ว่าเขาทำยังไง แต่เท่าที่ดูเนี่ย เขาเอาเข้ามายำมาแกงเนี่ยค่ะ งั้นวันนี้นะคะ ขออนุญาตทำผักเฮือดสูตรของตัวเองสไตล์สาวใต้นะคะ โดยจะใช้ นี่พระเอกของเรื่องก็คือ ปลาจิ้งจั้งค่ะ ปลากรอบนี่นะคะ กรอบมากนี่ค่ะ ดูนะ เนี่ย ดังกรุบๆ เลยเห็นไหม เห็นไหมคะ ปลาจิ้งจั้งนี่จะซื้อมาเป็นแบบที่ดิบๆ ก็ได้นะคะ อันนี้น้องหนิงก็ซื้อแบบดิบมาค่ะ แล้วก็เอามาอบเองค่ะ เพราะเราจะได้ล้างให้สะอาดแล้วก็อบนะคะ ก็จะกรอบมากเลยค่ะ แล้วก็เหมือนกันค่ะ ก็มีปลาจิ้งจั้งป่นอีกนิดนึงนะคะ สักประมาณ 3-4 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ความหวานจะใส่น้ำผึ้งนะคะ เพราะที่บ้านไม่ค่อยใช้น้ำตาลค่ะ แต่ถ้าใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ แล้วก็นี่อุปกรณ์การยำก็จะต้องมีหอมค่ะ หอมแขกหรือหอมแดงธรรมดาก็ได้ค่ะ เรื่องเผ็ดก็จะใส่พริกสดก็ได้นะคะ แต่น้องหนิงใช้พริกป่นแห้งแบบนี้นะคะ งั้นเนี่ยค่ะ เครื่องปรุงทั้งหมด ส่วนผสมก็มีแค่นี้เองค่ะ ก็ลองมาดูกันนะคะว่ายำผักเฮือดสไตล์สาวใต้บายนุ้งหนิ่ง ชวนขยันและขยับจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็นำผักเฮือดที่ต้มสุกหรือ นึ่งแล้วก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครอยากจะทานสดก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์เยอะอยู่ค่ะ ว่ามีความเปรี้ยวนะ จริงๆทานสดก็น่าจะดีกว่าเอามาโดนความร้อนนะคะ เพราะวิตามินซีมันจะได้ไม่สูญหายเนาะ แต่อันนี้ก็คือต้มไว้เพื่อว่าจะได้นิ่มๆ แม่จะได้ทานง่ายนะ เพราะแม่ก็แก่แล้วค่ะ อาจจะใช้ไม่หมดนะคะ วันนี้เราเก็บไว้ที่ต้มแล้วเนี่ยจะเก็บไว้ได้นานค่ะ ที่เขานิยมต้มหรือนึ่งเนี่ย เพราะว่ามันจะเก็บไว้ได้นานค่ะ แต่ถ้าเก็บเป็นสดอะมันจะได้น้อยอะค่ะ ส่วนใหญ่ที่ในตลาดในเชียงรายหรือในทางเหนือเนี่ยนะคะ เขาก็จะนึ่งเสร็จแล้วแล้วมาขายในตลาดค่ะ มันจะออกแค่ปีละครั้งนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นอาหารที่แบบ มันคงจะแบบมันเป็นอาหารที่หายากอะค่ะ เพราะงั้นไหนๆก็ได้มาแล้วนะ น้องหนิงก็ เสียดายค่ะ ก็เลยทำตามสไตล์ของเราไป เนี่ยค่ะ วันนี้เราอาจจะยำแค่นี้ก็พอนะคะ เพราะทานกับแม่แค่2คน มื้อเย็น นำผักเฮือดนี้ เทใส่ภาชนะที่เราจะคลุกเคล้ายำนะคะ วันนี้หนูใส่น้องหนิงขอใช้ มือ เลยดีกว่า นี่นะคะ นี่ เครื่องปรุงของเราก็ง่ายๆเลยค่ะ ที่บอกตะกี้นะ อันแรกก็ใส่นี่ค่ะ ปลาป่นไปนะคะ ให้มันหอมๆ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้ มันก็จะเป็นโปรตีนนะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะอยากได้โปรตีนเยอะที่อร่อยเป็นชิ้นเป็นคำก็เอาหมูสับ ไปผัดแล้วก็เอามาใส่ น้ำผึ้งค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ หวานนิดเดียวหวานน้อยอะไรก็ปรุงเองเลยนะคะ เพราะว่าปริมาณแต่ละคนทำไม่เท่ากัน เครื่องยำอีกตัวหนึ่งก็คือนี่ หอมแดงค่ะ ใส่เข้าไปเลย คือจะบอกว่าแบบง่ายๆที่สุดนะคะ มื้อเย็นไม่ต้องมากเรื่องค่ะ นี่ ถ้าอยากจะเผ็ดก็ใส่พริก ไปนะคะ แต่ว่าน้องหนิงเกรงว่าแม่จะไม่ค่อยทานเผ็ดค่ะ นิดเดียวพอแค่ให้มีกลิ่น เดี๋ยวให้แม่เติมเองดีกว่า กลัวเดี๋ยวแม่ว่า เนี่ยนะคะเพื่อนๆ เราก็คลุกเคล้า ผักเฮือดกับเครื่องปรุงของเรานะคะ ให้เข้ากัน คือเราไม่น่าจะปรุงอะไรมากค่ะ เพราะผักเฮือดมันก็มีความเปรี้ยว แต่ถ้ามันเปรี้ยวไม่พอนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยบีบมะนาวไปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ แค่นี้เอง ใครมีหมูสับรวนไก่สับที่รวนที่ทำสุกมาแล้วก็มาโรยได้เลยค่ะ แต่นุ้งหนิงจะเน้นปลาก็เลยใส่ปลา ทีนี้เดี๋ยวมาชิมกันดูเนาะ ช้อนชิมก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง มันก็มีหวานน้ำผึ้งแล้วค่ะ แต่มันเปรี้ยวไม่เยอะนะ เพราะว่าใบข้างนอกมันมีน้อยอ่ะ ใบข้างนอกใบที่หุ้มมันเนี่ยมันจะเปรี้ยว โอเคค่ะ แต่ถ้ารู้สึกไม่ค่อยจะเค็มเนี่ย หนิงก็จะใส่เกลือป่นนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยจะเค็มค่ะ ขอใส่ดอกเกลือนิดนึงนะคะ เพิ่มความเค็ม แต่ใส่เยอะไม่ได้ค่ะ แล้วก็นี่สุดท้ายก็ใส่ปลาจิ้งจังทอดกรอบโรยเข้าไปค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะท้ายสุดนะคะ จัดจานโดยใช้ไข่เค็มจากใต้ค่ะ ไข่เค็มไชยาจากสุราษฎร์ธานีนะคะ มันก็จะเพิ่มความเค็มอีกนิดหน่อยค่ะ แต่ไข่ขาวอย่าใส่เยอะ หนิงก็เลยหั่นเป็นเล็กๆไปค่ะ เพราะว่าปลาก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ แต่บังเอิญว่าปลาพวกนี้ค่ะ ปลาจิ้งจั้งของนุ้งหนิงเนี่ยจะเค็มไม่เยอะค่ะ เพราะแม่เขาจะแช่น้ำไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปอบนะ เพราะถ้าซื้อมาแล้วทานเลยมันเค็มมากค่ะ เค็มเกิน เดี๋ยวก็เป็นโรคไตขึ้นมาอีกเนาะ ก็หวานมันเค็มเครียดนะคะ ดูแลตัวเองกันนะคะ งดให้เดินสายกลางนะคะ อย่าเค็มมาก อย่าหวานมาก อย่าเครียดเยอะนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะยำผักเฮือดค่ะ สไตล์สาวใต้แบบขี้เกียจขี้เกียจเนาะ <laughs> แบบง่ายๆอะค่ะ ผักเฮือด มาเสียด
เฮือด
เฮือดก็เนี่ยห่อนะหู
โอ้โห
หรือไม่ก็ผักฮี้ เอาไปเก็บใส่ ชิมแต่ชิมแต่ค่ะ ชิมเลยค่ะ <laughs> ชิมแลที่ผันพือมั่ง เห็นไหมรสชาติ
อร่อยปะ
อร่อย <laughs> อร่อย ตัว <laughs> แม่บอกเหมือนยำทั่วไป สรุปว่าร่อยไม่ร่อยนี่
ร่อยเหมือนนะ
แม่บอกว่าอร่อยเหมือนยำทั่วไป แล้ว ร่อยดีพี่น้องเออ
นี่ปลาจิ้งจั้ง
นั่นแหละ ซึ่งหนิงก็ใส่ไข่เค็มกัน ความเค็มหนิงก็จะเอาจากปลาจิ้งจั้ง เพราะเราไม่ใส่น้ำปลาค่ะ ก็ระหว่างที่แม่ทานนะคะ เราก็มาดูประโยชน์ของผักเฮือดนะคะ มันประกอบด้วยวิตามินซีสูงมากค่ะ แล้วก็จะช่วยเรื่องหวัดเรื่องผิวพรรณได้ดีเลยนะคะ วิตามินซี ดีจริงๆ นอกจากนั้นนะคะ มันก็มีเส้นใยสูงด้วยค่ะเพื่อนๆ ก็จะดีต่อสุขภาพเราในเรื่องการขับถ่าย แล้วก็ถ้าขับถ่ายดีผิวพรรณเราก็จะดีตามมาด้วยนะ แล้วก็ข้อ 3 นะคะ ก็คือมันมีแคลเซียมสูงค่ะ มันก็แคลเซียมก็รู้อยู่นะคะ ก็ช่วยเรื่องกระดูกและฟันของเรา ก็ฟันก็จะได้ไม่ผุ เพราะฉะนั้นก็ลองหามาทานกันดูนะคะ แต่มันก็มีแค่ปีละครั้งนะคะ ยังไงก็ลองทำนะคะ เมนูง่ายๆ สไตล์นุ้งหนิ่งค่ะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ